สื่อเวียดนาม สงสัย ตู้แช่โดนโทษหนักแล้ว ตู้เย็นไม่เห็นโดนแบนอะไรเลย มันยุติธรรมไหม วี เอฟ วี ก่อให้เกิดข้อถกเถียง เพียงเพราะจัดการเฉพาะกรณีของดังทีหอง หรือตู้แช่ และเพิกเฉยต่อกรณีของบิชเตียน ตู้เย็น วี เอฟ วี เคยกล่าวไว้ว่า กรณีของดังทีหอง หรือตู้แช่ เป็นเพียงปัญหาในสูติบัตร ไม่ใช่การฉ้อโกงทางเพศ หรือการใช้สารต้องห้ามในการแข่งขัน อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเจ้าหน้าที่วอลเลย์บอลนานาชาติ จะไม่ได้ตอบกลับอย่างชัดเจน หรือตอบกลับเป็นลายลักษณ์อักษรแต่ วี เอฟ วี ไม่ได้เผยแพร่ แต่ วี เอฟ วี เองก็เปลี่ยนความเห็นอย่างกระทันหัน การที่จัดการกับนักกีฬาของตัวเองในเวลานี้ หมายความว่า วี เอฟ วี ยอมรับว่า เอฟ ไอ วี บี ถูกต้อง และ วี เอฟ วี เองก็ผิดมาตั้งแต่ต้น และผิดอย่างร้ายแรง แม้กระทั่งยังไม่ชัดเจนว่าความผิดพลาดคืออะไร อีกประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้น อันเป็นผลมาจากการตัดสินใจของ วี เอฟ วี คือการที่คำวินิจฉัยข้างต้น ไม่ได้ถูกนำมาใช้อย่างเท่าเทียม ยุติธรรม และโปร่งใส คดีของดังทีหองไม่ได้ก่อให้เกิดความวุ่นวายมากเท่ากับคดีของงวนทีบิชเตียน แต่เหตุใด วี เอฟ วี จึงเห็นฝ่ายหนึ่งสำคัญกว่าอีกฝ่าย จริงหรือไม่ที่บิชเตียนถอนชื่อของเธออย่างชาญฉลาด ก่อนการแข่งขันระดับโลก โดยไม่ได้รับการตอบสนองใดๆ จากหน่วยงานจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลนานาชาติ ดังนั้นเธอจึงปลอดภัยและไม่ถูกลงโทษจากการตัดสินใจของสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาถึงการปฏิบัติตามกฎระเบียบของ เอฟ ไอ วี บี และการพิจารณาเรื่องความผิดปกติทางเพศของนักกีฬา เพื่อให้มั่นใจว่านักกีฬามีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันในระบบการแข่งขันอย่างเป็นทางการของเวียดนามตามความจำเป็น และต้องดำเนินตามคำแนะนำเฉพาะของ เอฟ ไอ วี บี แล้ว วงการวอลเลย์บอลเวียดนามจึงต้องการทางออกที่ยุติธรรมและโปร่งใสอย่างยิ่ง แล้วทุกคนคิดว่าอย่างไร